สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของเขาคนนั้นคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Moon แล้วก็เป็นไพ่ The Hermit Page of Swords Death แล้วก็เป็นไพ่เก้าเหรียญนะครับโอเคครับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนนะครับอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะดูมีความรู้สึกอ่า sensitive นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูนิ่งดูเงียบไปนะครับหรือว่าอาจจะดูไม่ค่อยตอบรับในบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือ relation สำหรับ กับตัวคุณแล้วก็เขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้องฟื้นฟูหรือว่ารอเวลานะครับมีไพ่แบบนี้คือ Nine of Wheel Nine of Wheel เนี่ยก็คือเก้าเหรียญเก้าเหรียญคือสัญลักษณ์ของการที่อยู่เพียงลำพังโดดเดี่ยวนะครับหรือว่าอาจจะต้องแบบใช้การคิดการพิเคราะห์พิจารณาบางครั้งเขาอาจจะดูเงียบไปนิ่งไปรวมกับไพ่ The Hermit แล้วนะครับยิ่งทำให้เกิดความชัดเจนเลยว่าเหมือนเขากำลังเลือกทางเดินกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออาจจะกำลังตกตะกอนคิดอะไรนะครับหรืออาจจะกำลังทบทวนบางสิ่งบางอย่าง The Hermit เนี่ยในตามตำนานไพ่บอกว่าเป็นฤาษีที่ขึ้นไปวิปัสสนาบนยอดเขานะครับเพียงลำพังอ่ามันก็เลยเหมือนกับว่าตัวเขาเองอาจจะกำลังคิดหรือพิเคราะห์พิจารณาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับที่อาจจะยังตกผลึกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกมีไพ่ The Moon เกิดขึ้นมันเป็นความรู้สึกในเรื่องของการคิดการตัดสินใจที่ละเอียดอ่อนซับซ้อนนะครับดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะกำลังตัดสินใจมีไพ่ Death นะไพ่ Death เนี่ยแปลว่าถามว่าเขาจะเลิกกับเราไหมก็อาจจะมีโอกาสเป็น มีเปอร์เซ็นต์บ้างแต่ผมคิดว่าอาจจะยังไม่เยอะนะครับอาจจะมีบ้างเล็กๆหรืออาจจะแค่อยากจบเพราะว่าปัญหามันอาจจะเยอะก็เลยทำให้เขาอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังไม่กล้าตัดสินใจก็เลยต้องคิดก่อนทบทวนก่อนหรือเปล่าหรือถอยออกจากความสัมพันธ์ไปสักระยะหนึ่งแต่บางทีเราอ่ะอาจจะคิดว่าเขาคงมีคนอื่นเขาอาจจะติดต่อคนอื่นรักคนอื่นคุยคนอื่นก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้แหละมันเป็นประเด็น คนที่เขาไม่รู้และเขาไม่ได้บอกบางทีเนี่ยเรากลับไปมองหรือไปคิดนะครับว่าเขามีคนอื่นเขาไปชอบคนอื่นหรือเปล่าทำไมเขาไม่มาแบบสนใจเราทำไมเขานิ่งเขาเงียบเขาห่างไปบางครั้งเราอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้นะครับมันอาจจะดูไม่ค่อยได้ดั่งใจเด็กถือดาบบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์อาจจะต้องให้เวลาสักนิดหนึ่งทีนี้เรามาดูกันต่อว่าเขาคิดยังไงนะครับสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนเพิ่มเติมกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่หกไม้ The Empress ห้าไม้ หนึ่งถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายนะครับสิบถ้วยโอเคครับอิทธิพลใต้สำรับสิบไม้ ความรักความสัมพันธ์นะครับมันมีโอกาสที่ตัวคุณจะได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ดีนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวความรักความสัมพันธ์ที่มีความ successful ได้ถึงสิบถ้วยเลยทีเดียวมีไพ่ The Empress เกิดขึ้นด้วยมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันบางคนอาจจะมี commitment บางคนอาจจะมีการมั่นหมายบางคนอาจจะมีงานแต่งงานกันด้วยซ้ำนะครับความรักความสัมพันธ์มันจะก่อเกิดมันจะกำเนิดนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จนะครับในเรื่องของความรักที่มีต่อกัน relation ครั้งนี้กำลังจะมีโอกาสของการที่จะทำให้คุณกับเขานั้นปรับรูปแบบนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นมีโอกาสที่จะฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับมีการเปิดรับมีการเปิดกว้างกันนะครับกับในเรื่องของการรับฟังกับในเรื่องของมีการมีเหตุผลนะครับอะไรแบบนี้เป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับขอให้คุณพยายามอดทน take care ใส่ใจดูแลกันและกันคุณยังเป็น number one ที่เขายังเลือกคุณคุณจะเป็นผู้ชายก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้เป็นเพศทางเลือกก็ได้ยังไงเขาก็ยังเลือกคุณ The Empress ขึ้นมาไม่ได้แปลว่าผู้หญิงเท่านั้นครับผู้ชายได้เพศทางเลือกได้นะครับมันมีโอกาสที่เขากับเราจะมีโอกาสที่มีความสุขและสมหวังได้เพราะ The Empress เนี่ยยังไงก็ยังเป็นตัวจริงสิบถ้วยก็ยังเป็นความหวังที่เขายังมีความรู้สึกที่ดีนะครับที่เขายังเลือกเรายังตัดสินใจที่ยังอยากมีเราในชีวิตแบบนี้นั่นเองนะครับเหมือนเขาอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่ได้รับการสนับสนุนกับการที่ตัวคุณเองนะครับถ้าใส่ใจดูแลกันและกันมากขึ้นน่ะยังไงเขาก็ยังยอมรับนะครับสิ่งต่างๆที่มีต่อตัวคุณได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวจากไพ่หกไม้นั่นเองนะครับหกไม้เนี่ยแปลว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมี ความคิดแล้วก็มี mindset ต่างๆที่ยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตหรือยังมีความประทับใจมีความรู้สึกดีๆที่เขาอาจจะยังมอบให้กับตัวคุณอยู่หรือว่าอาจจะกำลังฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่ยังทำให้คุณกับเขานั้นมีการ สนับสนุนกันและการเติบโตไปในทิศทางเดียวกันที่ดีขึ้นนะครับถึงแม้บางครั้งสำหรับใครที่อาจจะกำลังทะเลาะกันมี mindset ที่ยังมีเคมีไม่ลงรอยกันมีความรู้สึกเหนื่อยท้อใจทุกข์ใจบ้างนะครับเขาก็ยังมีความรู้สึกแบบนั้นไม่ต่างกับตัวคุณนะครับเพราะว่าอะไรห้าไม้ปรากฏขึ้นมากับสิบไม้อะเขามีความรู้สึกว่าเขาเหนื่อยเขาท้อเขาทุกข์ใจอยู่กับปัญหาสิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้เขาเนกาทีฟนะครับมันเลยทำให้เขาคิดเยอะเพราะ The Moon เนี่ยมันแปลว่าคิดมากวิตกกังวลคิดลบไปตามสัญชาตญาณจนเกินไปมันก็เลยทำให้เขาอะต้องตัดสินใจโดยการที่ต้องนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วก็ยังต้องใช้เวลากับการทบทวน นะครับอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตต้องตกตะกอนในเรื่องของความคิดต้องพยายามแบบอยู่กับตัวเองเพียงลำพังสักพักหนึ่งเขาอาจจะถอยห่างออกจากความสัมพันธ์คุณก็อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากว่าเขาไม่รักเขาไม่ชอบหรือเขาไม่โอเคกับเราเหมือนเขากำลังคิดเยอะอยู่กับปัญหาตรงนั้นโดยเฉพาะใครที่มีการทะเลาะกันมาใครที่มีปัญหากันมาใครที่มีความเข้าใจผิดกันมามันอาจจะยิ่งต้องใช้เวลานะครับกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ถ้าเขาไม่แอคทีฟกับคุณก็อย่าเพิ่งว่าเขาไม่รักหรือเขาไม่ชอบนะครับโอกาสของเขาอะนะครับที่จะยังไปจากคุณอะมันมีไหมมีเพราะมันมีไพ่เดทอยู่นะครับแต่น้อยเพราะไพ่เดทไพ่เนี้ยมันหมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นสังเกตดูนะครับมีรูปเขาควายตรงนี้ใช่ไหมครับที่เหลือแต่กะโหลกแต่มันมีรูปต้นไม้เนี่ยที่ กำเนิดออกมาจากตาเนี่ยนะครับแสดงว่ากำลังจะมีการพัฒนามีการเติบโตนะครับมีในเรื่องของการเริ่มต้นนะและยิ่งมีไพ่ใบนี้คือหนึ่งถ้วย ใครที่กำลังมีปัญหาก็กำลังจะค่อยๆคลี่คลายกำลังจะมีโอกาสที่จะมีความหวังใหม่เพราะอะไรครับเพราะเขาอาจจะมีการคิดการตกผลึกการคิดอะไรแล้วทบทวนแล้วตัดสินใจแล้วมันอาจจะแบบได้ทบทวนแล้วดีแล้วมันเหมือนกับว่าเขายังลืมคุณไม่ได้หรือเขายังมีความรู้สึกดีหรือยังอยากไปต่อหรือยังมีความรู้สึกที่ยังตัดคุณออกจากชีวิตไม่ได้แบบนั้นก็ได้เช่นกันมันเลยทำให้เขามีความรู้สึกยังห่วงหายังอยากกลับมาหาตัวคุณนะครับอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเนาะดังนั้นก็พยายามเคลียร์ปัญหาให้มันลงตัวซะอะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันเป็นการทะเลาะกันทำร้ายในเรื่องของความรู้สึกกันและกันเนี่ยให้เราพยายามเปิดใจมองโลกในแง่ดีให้มากที่สุดนะครับไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยคือการมองโลกในแง่ดีการที่เราอาจจะต้องพยายามตัดสินใจโดยการที่ต้องใช้เวลากับการรอดูสถานการณ์พิเคราะห์พิจารณานะครับเพราะเขาก็กำลังตัดสินใจอยู่เราก็ต้องให้เคารพในการตัดสินใจรอคอยเพื่อให้ สิ่งที่เรากำลังรอนั้นมีผลลัพธ์ที่ดีนะครับตอบรับในสิ่งที่เราปรารถนานะอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแล้วทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับเรานั้นกลับมามีโอกาสดีๆมี commitment ต่อกันมีความรู้สึกที่ fulfill ได้ถึงสิบถ้วยนะครับดังนั้นการแก้ไขสถานการณ์การอดทนนะครับการรอคอยนะครับรอคอยคนที่มีอนาคตนะไม่ใช่ว่ารอคอยทุกคนเดี๋ยวจะมีคนมาดราม่าเดี๋ยวจะมีคนมา negative อีกนะครับว่าทำไมต้องรออะไรแบบนี้นะครับคืออยากจะบอกว่ารอคอยคนที่มีอนาคตรอคอยคนที่ใช่รอคอยคนที่คุณอยากรอไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากรอแล้วจะให้คุณรออันนี้ก็ไม่ใช่นะครับแสดงว่าคุณกับเขาอยากจะเคลียร์และขัดกันมากกว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากรอแต่ถ้าเกิดใครยังอยากรอใครยังอยากไปต่อแปลว่าความรักของคุณยังลงเอยได้ยังมีโอกาสที่จะมีคอมมิตเมนต์หรือความรักที่ลงตัวได้เช่นกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ